สวัสดีค่ะ คลิปเก็บเห็ด trattkantareller คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราเก็บเมื่อเดือนสิบ ช่วงต้นเดือนต่อเนื่องจากเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
นี่ทุกคนเห็ด trattkantareller นี่จ้ะ นี่ดอกนี้ นะ ใครจะไปคิดนี่ ดอกนี้นะ <laughs> ใหญ่มากเลยดูดิ จ้า นี่น่าจะเพิ่งเกิดใหม่จ้ะมืดเลยนะขออภัยจริงๆนี่ อาจจะเพิ่งเกิดใหม่นะ จ้า หญ้าติด <laughs> นี่หลายดอกอยู่นะให้อยู่ติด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 กันเลยจ้ะ นี่ เขาได้แสงแล้วก็ฝนกำลังตกนี่นะ บอกได้เลยว่าเดี๋ยวขึ้นอีกเยอะเลยจ้ะ เนี่ยมันความสมบูรณ์ปีนี้น่าจะขึ้นเยอะจ้ะดูแล้วนะ พอได้น้ำอาทิตย์นี้ก็น่าจะพออยู่ ถ้าเป็นไปตามพยากรณ์อากาศนั้นนะจ๊ะ ผัดขิงจ้ะ ดอกเล็กๆเงี้ยผัดขิงอร่อย หรือจะทอดไข่อะไรเงี้ยก็ได้จ้ะตามใจชอบเลย ดูดิอันนี้กำลังขึ้นเลยจ้ะนี่ นี่ แต่จะรอดหรือเปล่าดูเหมือนเป็นขุยขงแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูซิจะรอดไหมเนี่ย มาลุ้นกันสิคะ โอ้โหดอกน้ำใจมากหันด้านนี้มาดูซิดูดูดู นี่ แมงมันกินแต่ว่าใช้ได้อยู่ เพื่อนๆ ใช้ได้ใช้ได้อยู่ตั้งมันกินไปยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ ไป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 ด้วยกัน ดอกงามเลยโอ้ยเห็ดร่วง งามงามนี่จ้ะนี่จ้ะ ได้เก็บสักหน่อยก่อนกลับก็ยังดี นี่จ้าที่อยู่ป่าป่ามอส แบบนี้มันจะขายาว ขายาวเลย อาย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 า เพื่อนๆดู ทุกคนดูเลยค่ะ กำลังขึ้นเลยจ้ะ เยอะเลย เก็บเลยทั้งนั้น เก็บเลยจ้า อืม นี่จ้า ขึ้นเยอะอยู่นะนี่ ให้ดู คน เห็ดขึ้นแล้ว เห็ดขึ้นเยอะเลยตรงนี้ ป่านี้นะ นี่จ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านเอา ถ้าทำที่ป่าเลยนี่มันจะไม่ไม่ได้เห็ด ต้องกลับไปทำที่บ้านจ้ะ เก็บเก็บก่อน นี่จ้ะ นี่จ้าทุกคน ดูเลยนี่ งามงาม เห็ด เป็นจุ่มเลยจ้ะ หลายเลยจ้า ตรงเนินเขาพอดีเลย นี่ นี่จ้ะ มันขึ้นตรงนี้พอดีเลยเนินเขาจ้ะ คน ดูดิ งามไหม อุ้ยล้นมือ นี่ เขากำลังขึ้นเลยอะ แล้วก็ได้น้ำได้แดดอย่างเงี้ยน่าจะโตเร็วมากเลย แต่ว่าอันนี้น่าจะไม่เล็กแล้วนะ เอาไปกินเถอะ ดู โอ้โห เยอะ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 เลยอะจ้ะ ดูสิ เยอะมากเลย เยอะมาก กำลังขึ้นนะจ๊ะ ชอบเก็บเห็ดนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ซื้อกินจ้าในห้างมีขายเห็ดเนี้ย โลก็หลายเป็นพันบาทนะจ๊ะ เก็บดีกว่าเนาะ ถ้าเรารู้จักก็เก็บจ้ะ ไม่รู้จักก็ซื้อกินจ้า ปลอดภัยดี ไม่เก็บมันเละ เพื่อนๆทุกคนดูจ้า นี่ เห็ดจะอยู่แบบนี้นะคะกับป่าบลูเบอร์รี่อ่ะ แล้วปีนี้เราว่าเยอะอยู่ มีหลายที่ที่ที่เราพอรู้จักแต่ว่าคงไม่ได้ไปเก็บอะจ้ะ เพราะเดี๋ยวจะต้องบินแล้ว บินละดิน นี่จ้ะโอ้งาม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  กำลังกินเลยนี่ อยากให้ดูอยากให้ดูตรงนี้อืมนี่ เธอขึ้น จริงเลย รับแสงเลยจ้ะตรงเนี้ย ล้นมือ <laughs> เดี๋ยวกองก่อนนะ นี่จ้ะ นี่ทุกคน เห็ด เห็ดงามงาม งามมากเลยจ้าทุกคนนี่ trattkantareller ให้เพื่อนๆดูก่อนนี่กำลังกินเลยจ้า นี่ นี่อีกจ้ะ จ้ะเก็บเลยจ้ะ อยู่ติดถนนเลยล่ะจ้ะ กำลังขึ้นเลยโอ้ย เดี๋ยวกลับมาเหลือไว้เก็บบ้างนะอย่าเพิ่งไปหมด <laughs> เดี๋ยวกลับมา อย่าเพิ่งวายหมดนะ นี่จ้า เป็นจุ่มๆเลยจ้ะ ไม่มีแสงแดดเลยวันนี้ เราตรงนี้จ้ะนี่แสงอะจ้ะ แล้วก็ได้น้ำจริงกันตรงนี้ตอนนี้ป่าได้น้ำแล้วนะ แต่ขาดแสง นี่จ้ะเพื่อนโอ้ยแอบแอบ เขาก็จะแอบแอบขึ้นนะนะ เข้าใจกัน นี่งงอก็มี <laughs> นี่จ้ะ นี่ อุ้ยติดมือไหม นี่ ได้กินแล้วเรา